นะครับด้านล่างก็จะเป็นหนามกันลื่นนะครับคุณลูกค้านะครับหนังสีดำเดินด้ายสีแดงครับ MG3 ปี 2018 นะครับคุณลูกค้า ด้านหลังนะครับคุณลูกค้า ก็จะมีแนวตั้งกันส้นรองเท้าให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผมงานสวยงามทีเดียวครับลูกค้าครับ ปีกข้างเก็บให้เรียบร้อยพอดีเป๊ะเลยลูกค้าปีกข้าง นะครับ ให้คุณลูกค้าดูหนังนิดนึงนะครับว่าหนัง PU แท้เนี่ยมันเป็นยังไงคือเวลาเรากดดูมันจะแน่นมากนะครับพอเราปล่อยมือมันจะคืนรูปทันทีสำหรับคุณสมบัติเด่นของโฟม XPE 2 ชั้นนะครับคุณลูกค้าครับ สำหรับตัว MG3 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว5ประตูก็จะมีตัวปิดหลังเบาะแล้วก็จะมีชิ้นสัมภาระให้คุณลูกค้าด้วยนะครับมีชิ้นสัมภาระให้ด้วยนะครับมีปิดหลังเบาะให้คุณลูกค้า2ชิ้นนะครับแล้วก็ ด้านในนะครับเพลากลางเราก็จะทำเป็นชิ้นเดียวกันจะไม่แยกชิ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นลงไปใต้ พรมรถนะครับผม สวยงามครับ ส่วนใยดักฝุ่นลูกค้าเลือกเป็น ใยกุชชี่สีดำครับคุณลูกค้าครับใยกุชชี่สีดำ เข้ากันทีเดียวครับหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับผมหนังสีดำเดินด้ายสีแดงแล้วก็เลือกใยดักฝุ่นลายกุชชี่เป็นสีดำสั่งซื้อตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษแถมใยดักฝุ่นให้คุณลูกค้า4ชิ้น นะครับมีให้คุณลูกค้า4ชิ้นเลยทีเดียวสำหรับใยดักฝุ่นคือเวลาทำความสะอาดเนี่ยมันจะได้ง่ายๆลูกค้าเวลาทำความสะอาดลูกค้าแกะแค่ใยครับออกไปแปรงออกไปซักออกไปฉีดน้ำล้างนะครับส่วนพรมหนังก็เอาเครื่องดูดฝุ่นดูดเอาผ้าชุ่มน้ำเช็ดได้เลยครับลูกค้าครับเน้นทำความสะอาดง่ายกันน้ำกันฝุ่นทำความสะอาดง่ายถ้าโจทย์คุณลูกค้าอยู่ที่ตรงนี้ นะครับผมติดตั้งได้เลยครับรับรองครับตรงโจทย์ตรงประเด็นที่คุณลูกค้าต้องการจริงๆพี่ปูใยเลยไอ้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูใย4ชิ้นใน1คันนะครับทางร้านเราจะมีให้คุณลูกค้า4ชิ้นนะครับก็คือข้างหน้า2ชิ้นนะครับแล้วก็ข้างหลัง1ชิ้นนะครับผม ติดตั้งกันหน้าร้านจริงๆนะครับไม่ได้ไปนัดติดตามปั๊มตามห้างนะครับผมเพราะสินค้าเรามี ร้านเรามีหน้าร้านนะครับบริการกันจริงๆชิ้นค่ะ ชิ้นงานรับประกันให้คุณลูกค้า1ปีขอบคุณมากพี่เช ได้ครับพี่ขอบคุณมาก ใยดักฝุ่นก็ติดตั้งกันง่ายๆครับคุณลูกค้าเพราะว่าเราทำงาน คือโรงงานเขาทำมาให้เราได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเสี่ยงว่าสั่งซื้อแล้วจะได้งานที่ตรงปกหรือว่าตรงรุ่นหรือว่าพอดีไหมนะครับมาหาเราหน้าร้านครับมีปัญหานะครับเราดูแลให้คุณลูกค้าเลยนะครับผมไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องมาจินตภาพว่าสั่งซื้อแล้วงานที่ได้จะ ตรงตามปกไหมปูแล้วมันจะสวยไหมนะครับไม่ต้องครับนะฮะเรามีหน้าร้านลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกสีเลือกสีเลือก